ครับ โอ้โห
โอ้โหเอาละครับตอนนี้ครับ
กระตุกแรงนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับเนี่ย
เรากำ ลังจะนั่ง
<laughs>
รถม้าลากครับตอนนี้ครับ
ลากเลื่อน
หลายแรงม้าเลยทีเดียวครับ
<laughs> โอ้โห มากันเป็นร้อยตัว วนกันแค่นี้ครับ โอ้ย
ยอดเขา Moiwayama
มาโอยอะไรวะ
Moiwayama อะไรสักอย่างเนี่ยครับ
เออ <laughs> ครับ โอ้โหได้บรรยากาศมากครับ รายล้อมด้วยป่า
เรียกได้ว่า
<laughs>
ความพยายามอย่างเดียวไม่สามารถพาเราไปถึงจุดหมายได้ครับ
โอ้ ย
เนื่องจากเราจะต้องจ่ายสตางค์ไปมากมายเลยทีเดียวครับ
โอ้ย <laughs>
แต่ก็เป็นหน้าที่ของคุณแม่โบ๊ทใจดีนะครับผมกับลูกอ่อนครับ
ครับ โอ้โห
ตอนนี้ครับลูกอ่อนและคุณแม่โบ๊ท
ลูกอ่อน โอ้ย
กำลังมีความสุขกันมากเลยทีเดียวครับ
ครับแต่พวกเราหนาว
การแลดูพวกเรา อยู่นอกคันรถนะครับ
<laughs> โอ้ย
ตอนนี้แค่พูดไอก็ออกแล้วครับ
<laughs>
โอ้อยากจะบอก
เดี๋ยว
ฝากบอกถึงเพื่อนๆมากครับ
ดูหน้ากันหน่อยฮะ ครับ
โอ้
โอ้โห
สมุยกันเลยทีเดียวครับตอนนี้
สมุย โอ้โห ดูหน้าพวกเราครับ โอ้
รู้สึกเหมือนเล่นสงกรานต์นะครับ
ครับ
สงกรานต์ที่
สงกรานต์หิมะ <laughs> โอ้ยโอเคครับ
มีแต่หิมะ ตอนนี้ครับรถขุดน้ำแข็งครับ ทำให้น้ำแข็งนี่ปลิวเข้าหน้าครับ
<laughs>
นับไม่ถ้วนเลยนะครับ
โอ้
นี่หิมะไม่ได้ตกหนักขนาดนี้นะครับแต่ว่า
เนี่ย พอไอ้รถเนี่ยครับ
รถขุดน้ำแข็ง
โอ้ยหนาวมากครับ โอ้ยก็
เคเบิลก็มีนะครับแต่ว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่เอาไปทางนี้
<laughs> เขาอยากให้เรามานั่งไงครับโอ้ยหนาว เสียวยันซวงครับทุกคนครับ ก็ฝากถึงแมสสเปซนะ
เพื่อนๆนะครับ เจอก็ถือว่าโชคร้ายไปนะครับ
ซุคุบะก็เมืองใกล้ๆนะครับซัปโปโรนี่อยู่ไกล
ไม่มาซัปโปโร สุกุบะนี่
หนาวจับใจเลยฮะ
พูดนี่ไอไม่ขึ้นซัปโปโรนี่ไอขึ้นขนาดยังไม่ได้พูด
<laughs> โอเคฮะลาไปก่อนนะครับแกมนะครับ
ครับ
โอ้